ก
สวัสดีครับ
อ่ะ
อยู่กับผมแซมวิ่งครับ
อ่า เขาบอก
นี่ครับ อ่ะ
เขาบอก
อันนี้อันนี้
อ่า
อันนี้อันนี้
เออ
อะไร
ทั้งชุดเนี่ยเอสเอโอเบชุดใหญ่
เอาเอาน็อตตัวนี้ด้วยนะ
น็อตตัวพักพิง
น็อตมันขาดครับ ตัวหนึ่ง
หึ
น็อตขาดตัวหนึ่ง
เขาบอก
ไอ้สปริงนี่ใช้ได้ไหมสปริงอ่ะ
เขาบอกว่า
หึ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ไม่ไม่ไม่สภาพนี้มันก็
ไป
ผมผมต้องไปอัดบ่
ไม่ทั้งชุดเรายกใส่ได้เลย
อ๋อยกชุดเลยใช่ไหมขายไปแล้วฮะ
อะไร
อนุศาสตร์แท็กเตอร์
ดูดีๆนี่ข้างในดูดิ
อ๋อถ้ายกชุดเลยไม่ต้องไปอัดใช่ไหม
มีนะผมบอกมี
มีแต่ทั้งที่นี่แล้ว
นะ
ไม่มีแล้วมีอะไรสองร้อย
ดูดีดูดี
ดูดีๆดูดีๆดูครับมีไฟ
มีไหมเฮีย แต่ล้อนำเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแค่ชุดสปริงครับ
เนี่ยไม่เปลี่ยนล้อ
นะก็นี่แหละ
มันไม่มีเป็นชุดเลย
อ๋อ
มีตัวนี้สปริงแล้วก็ เออก็เอาไปประกอบได้ไหมล่ะ
เขาบอกมันเสียมันนะ
เอ้ย มันมีกระบอกกระบอกด้วยกระบอกไม่มีกระบอก
นี่เขาบอกมันมี
นะกระบอกมันดู
แต่เออ
เอามาดูหน่อยมันเข้ากันไหมล่ะ
นี่
มีก็มีมีกระบอกมี
อันนี้ของเขาเสียอยู่บ่
อันนี้บ่เสียก็บ่ต้องเอา
ฮะเฮียไปดู
ดู
มันมันไม่ มันไม่เสียใช่ไหม ของเราอ่ะ
เดี๋ยวให้เฮียเขาดูกัน
นี่มันก็ใช้กระบอกมันก็จะใช้น็อตขันนี่ไง
เออนี่แหละก็ในสปริงอ่ะแต่ผมต้องเอาไปอัดใช่ไหมเฮีย
ใช่อย่างนี้ก็ต้องเอาไปอัดแต่มันเป็นชุดมันขาดตลาด แต่อันนี้มันไม่น่าเสีย
ครับ มันไม่น่าเสียนะอันนี้นะ
เรายก
ใช่
เอ๊ะแซมไปยกไหม
เนี่ย
เอ้ยแต่รูแม่งรูมันใหญ่ด้วยวะ
เอาไปวัดดูไหมเฮีย
หืมเออ
เอาไปวัด
ไอ้นั่นก็ XK ไอ้แต่นี่มันเบ้าใหญ่ด้วยมันคนละแบบกันเลย
เออ อันนี้มันเบ้าใหญ่
เออ
อันนี้เบ้าน้อย
เออ
คนละเบ้ากัน
เออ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 
นี่ใส่กันไม่ได้ผมต้องตรงนี้
ไม่จริง
เดี๋ยวผมเอาอันนั้นมาให้ดูอีกอันหนึ่งแต่อันนี้ของเรามันเล็กครับ เนี่ยอันนี้
แฟกเตอร์ครับหาซื้อสปริง
เออ
ไว้ก่อน
เนี่ยอันเนี้ย
นี่หมดสภาพแล้ว
ดูว่ามันงอ งอคือหำเป็ด
ดูเฮียเขาทิ้งไฟ
เออ
ใช่ไหม
เออ นี่แหละ
ใช่ไหมเฮีย
ได้
เหมือนกันเลยเหรอ
ครับมานี่แหละคือ
ใช้ตัวนี้
ตัวนี้มาแทนตัวนี้บอก
อืม
ครับ
สองได้
อ๋อแล้วดูนี่ทำไมมันโบอ่ะตัวเนี้ยตัวนี้เอาไม่ได้วะใส่ตัวนี้แทนหรอแล้วมันใส่กันได้วะล่ะเฮ้ย
เอาเฮียคิดหนัก
คิดคิดหนักคิด
จริงๆมันก็มันก็น่าจะ น่าจะได้อยู่นะแต่แต่เดียวเอาสายนี่ก่อน
อันนี้ไล่ยุงเหรอวะไล่ยุงเหรอเฮีย
บรรยากาศ
อ๋อบรรยากาศ
ท้องไร่ท้องนาเนี่ยใต้ต้นไม้โอ้ยฟิว
อ๋อ
เอาบรรยากาศ
คือของ
กินค่อยกินข้าวหน้า
อ๋อไม่ไม่อันนี้
นอกนอกบ้านทุกมื้อแหละเนี่ย
อ่า
ก็ได้กินข้าวในบ้านเนี้ย
มันต้องมีควันมีอะไรเงี้ยวะตามชายทุ่ง
เออได้บรรยากาศ
อันนี้มันไม่ใช่ชายทุ่งแล้ว
แหมถ้ามีน้องน้ำบ้านนาอีกก็โอ้
อ๋อต้องมีเด็กมาออฟนะแบบนี้เฮีย
เออ เออ
นั่งเอาเด็กมากงกอดหน่อย
ได้บรรยากาศนิดหน่อยบนรักลูกทุ่ง
สรุปแล้วจะให้ผมทำยังไงเนี่ยเฮียเอายังไงสปริงอยู่ไหนล่ะ
ไงมันก็มันก็ได้อยู่
ได้อยู่เอาสปริงแล้วงั้นอ่ะ
ไอ้ง่ามง่ามถ้ามันไม่เสียมันก็ได้อยู่ไปให้ลงขึ้นเขาจัดการเขาก็รู้แล้ว
แล้วสปริงอะครับพี่
วิธีการจัดการไม่ยากใช่ปะล่ะไอ้ไอ้อะไรที่ไม่เสียจะดู
ไปรอสปริงอะ
ไม่ ถ้าเราเอาตัวนี้ไปใส่เลยได้ไหม
มันซ้ำกันให้แต่หูมันซ้ำกันนะหูเนี่ย
นี่ไง
รูเนี่ยกับรูเนี่ย
ไอไอตัวนี้แทนตัวนี้ได้ไหมได้ไหม
ไม่ตัวตัวเก่าใช้ได้ เอาไปให้ลุงกึ่งเขารู้แล้วเขาเขาอัดเขาจัดการให้เสร็จ
เออแต่
เราไม่ต้องไปคว้านดูไม่ต้องคว้านไปอีกใช่ไหมไม่เกี่ยวใช่ไหม
ผมจะอัดปอกใหม่ผมจะอัดปอกนี่
ฮะ อ๋อ มันมีปอกบ่
เดี๋ยวเขียนนะครับ
อ๋อ
สิบ
ไหนนอสปริง
ไม่น่าเกี่ยวแล้วก็แม่ลุงกึ่งเขาอัดนะเขารู้นั่นเขารู้
ลงกึ่งอยู่ตรงไหนเนี่ย
โรงพยาบาลเอกชน
โน่น หน้า
ตรงไหน
อ๋อโรงพยาบาลเอกชน
หน้าโรงพยาบาลเอกชน
อ๋อ
ตรงที่เอาไปที่เช็ดว่าวอะ
เออ
เร็วๆหน่อยมันจะปิดแล้วเนี่ย มันบ่ายสี่สามโมงโซ่ก็มีครับ มีทุกอย่างธรรมศาสตร์
โซ่ก็มีกุ้งกีก็มี มันตกเป็นบอกโซ่โซ่
แมนแมน
นี่
มันหย่อน
เป็นหยด
โอ้
เพราะมันสนิมกินหมดแล้ว
นี่บ่
เฮ้ย
ใช่เปล่า
แซมไปด้วยของเก่าไหม
ใช่ไหม
กี่ข้อ
มันมันเร่งเร่งไม่ขึ้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว หืม
โซ่อะกระบอกมันน่าจะเสียแล้ว
ไม่ไม่เวลาเออ
ครับ
ไม่ขึ้น
ก็กระบอกมันจะเป็นสสนิมเป็นตามดนะครับ ครับ
ตัวนี้อะไรครับเนี่ย
นี่สารน้ำแรงก็การหาคาแคร์แล้วมาอัดสายให้ลิกอัดให้สะอาดนี่แล้ว
อ๋อ ไอ้พวกยิง
ชื่อเสียงตัว
ไอ้น้ำอะไร
น้ำแรงนี่แหละครับ
อ๋อ อัดฉีดล้างอัดฉีดบ่
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ ไม่บ่ครับ
ใช่
มันเป็นเครื่องไม่ใช่อันนั้นเขา
ก็น้ำแรงกันแหละ
ก็นำแรงอ่ะ
เออเอาไว้ล้างรถล้างอย่างนี้ใช่
ใช่ไหม โอ้นับเลยครับ
นะ
เอ๊ะอันนี้แล้ว
นะ
นี่เลยบ่
อันนี้เราบอกอ๋อลองลองประกอบให้เบื้องในมันเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาจัดให้ก่อน
อืม
แจ๋ว
เออแล้วก็เอาตัวนี้ใส่ยังไง
นั่นมันเป็นเบ้ารับ มันแค่เป็นเบ้ารับ แล้วนี่ก็สวมเข้าไปหรอวะ
สวมยังไง
เออน็อตขันเหรอเนี่ยบอกเอานี่ไปเจ้าเอาไปให้ลงกลึงเขาก็รู้แล้ว เนี่ย เอาไปให้เขาอัด
อ่า
ไม่ไม่เฮียไอ้ไม่
เนี่ยอันอันเอออ๋อ
ไม่ไม่ใช่ไม่เอาเอาลองลองดูลองดูลองเออให้ให้ก็ลองให้เดี๋ยวมันพลาด
เออเออ
เอาน็อตออกก่อน
เนี่ยเขาขายของแบบอ๋อ
สุดเข้าไปแล้วก็ขันขัน
อันนี้บ่
เออ
ไงไอ้ผมตัวเนี้ยรู้มันใหญ่ไงต้องทำยังไง
ดูมันใหญ่
โอ้ก็มีลูกหลายคนแล้วโว้ยผัวกันหลายคนแล้ว
โอ้เฮียก็เว้าคือเนาะ
คือสาวๆเร็ว
คือสาวๆบ่
สิบหกสิบเจ็ด
เออ
สิบสามสี่สิบแล้ว
โอ้ย
เนี่ยเด็กหลาย
ลูกก็ตั้งหลายผัวก็ตั้งหลายคนแล้ว
โอ้เฮียก็เว้าลาวเป็นแต่นี่ได้เมียลาวบ่
เอา แม่นบ่ล่ะ บ่ล่ะ
บ่บ่
โอ้หลายหลายคืออยู่
ไม่ใช่เอาเอา ไม่ถ้าผมเอาตัวใหม่ไปใส่เลยมันไม่ได้บอก
ได้
แล้วรูมันเท่ากันไหมเฮียรูน็อตอะ
ไม่ความกว้างของตัวเนี้ยมันเท่ากันไหมล่ะ
เท่ากัน
เท่ากัน
อ๋อโอเคครับ
ก็ก็ก็ตระกูลเดียวกันนะครับ ระยะรูเท่ากัน
เดี๋ยวเราให้เขาวัดดูก่อน
ไหนวัดวัดรูให้ผมดูหน่อย
ได้ไหม เพราะว่าผมต้องไปใส่ล้อนำอีกเด้เดี๋ยวน็อตมันไม่เท่ากันน่ะน็อตล้อนำน่ะ
แล้วเฮียเอาน็อตด้วยนะครับ
ได้ ไม่ใช่ก็หงายลงมาเอานี่เอาลงเอาสู้กันหงายขึ้นมา
เตรียมแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวมันลมทับได้ฮะเออนั่น
เออ นั่นเลยเฮ้ยมันทำไมมันสูงต่ำไม่เท่ากันเนี่ย
โอ้ยวันนี้มันโดนตัดหรือเปล่าเนี่ย
เออ เอออะไรไม่เกี่ยว
อ่า
ดูระยะรูแค่นั้นนะ
มีโดนตัดด้วยเหรอ
center นะเออนะ
จ้ะเดียวกันครับ
ได้
เดียวกันบอก
จ้ะ
เออเรานมเรานำกับตัวเดียวกันไอ้คือใช่ไอ้ไอ้
อันนั้นคนนั่นสลักมันอยู่นะหัวน่ะ
โอ้ ฮะ
หัวมันอยู่นั่น
มันมันเป็นไงอ่ะ
ไหน
อ๋ออันนี้มันเป็นอะไรทำไมมันเป็นไง
เอาก็รูเฟือกแล้ว
อันนี้สลักมันอยู่นี่
นะ
อันนี้สลักมันอยู่นี่
ไหนส อะไรสลักน็อต
น็อตตัวน่ะ
นั่นเหรอ
ใช่น็อตหรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่น็อตไอตัวนี่มันขาดเลยเนี่ย เนี่ย
เออ มันหายไปไหน
อ๋อแล้วมันก็เลย
นี่แหละ
ปกติ
ล็อกไม่อยู่
เออ
นี่ไง
เนอะเฮียเนาะ
เออ มันนี่แหละมันหาย
มันมันหายไปเนี่ย
มันหลุด
อ๋อมันก็
ก็บอกแล้วมันมีลูกมีผัวหลายคนแล้วมันก็จังซี่แล้ว
อ๋อปกติมันจะเอามันจะติดมาด้วยกันเนาะ
มันก็จะ มันก็หู้หู้น้อยๆมันเป็นหู้ใหญ่ๆสำนี่
อืม มีลูกแล้วหูก็มันก็โบเนาะ
ไอ้เจ้าก็ว่าไปนะ
เอ้าก็อีหลีแล้วว่ะแม่นบ่ล่ะ
เอาไอ้ตัวอัจจารบีให้ผมนั่น
เออใส่เลยตัว
เออ มันก็จังซี่ เออที่ล็อกกันอย่างนี้แหละ
เออ
อ๋อเวลาเขาล็อกปุ๊บเขาจะเอาขนาดนี้เลยมั้ย
เออ นั่นแหละเราสปริงอย่างนี้แหละเออขันน็อตจังซี่แหละ
เว้ยเจ้าเว้าเล่าคือของแต่ว่า
โอ้ ย
เนาะไอ้ตัวอัจจารบีผมเนี่ย
ผัวหนึ่งก็จริงอะลูกสี่ลูกห้าก็จังซี่แหละ
ตัวอัจจารบีอ่ะ
หัวตรงเหรอ
ฮะ
หัวตรงครับ
ไม่ใช่ตัวตัวเร่งจารบีเขาอัดตรงไหนล่ะ
เออ
แซมดูดิ
ขนาดเละ
ใช่ตัวไหน
บ่แม่นเหรอ
รู้นี่แล้ว รู้จารบี
อืม อืม
นี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
มันใช่ไหม?